ดันน้ำดันน้ำ
อืม น่าฟัง
โอ้โห พี่น้องครับ ตัวนี้
ไม่ค่าดู
สะใจจริงครับ มันดันตามกัดผมไล่รอบมากเลยครับ โอ้โห นี่ครับ โค้ดไอ้ยักษ์นะครับตัวนี้ เหยื่อที่ใช้ก็กบยางแก้คันจิ้วนะครับเห็นไหมครับมิดเลยครับไม่ว่า ปลาตัวใหญ่ตัวเล็กยังไงกบยางแก้คันจิ้วเอาอยู่ครับโอ้โหดีใจครับสายสวยครับนี่ครับ ช้อน ยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับกับไม้หนาน้ำท่วมนะครับ ที่ผมเพราะมันกัดลูกปลาอยู่ครับผมก็ย้ำอยู่พักหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับกับกบยางแก้คันกับปลาช่อนสายสวยครับ เจ้าจริงสุดยอดครับ